ทำตามเมนูกันเมนูก็ขอช็อกโกแลต น้ำแข็ง น้ำแอปเปิ้ลชานมไข่มุก มา อย่างแรกช็อกโกแลต ต้องหาก่อนนะทุกคน อันนี้เราเอาที่ตั้ง อันนี้เราเอา iPad มาตั้ง เจอแล้วนี่ช็อกโกแลต แป๊บนึงนะเราขอนั่งดีๆก่อน โอ๊ย เรามองตรงนี้มันเบลอแป๊บนึงนะขอเช็ดกล้องก่อน ทุกคนเรานั่งไม่ถนัดอะ นี่หนูรู้แล้วว่าพ่อมา อย่างที่สอง อะไรอ่ะ น้ำแข็ง เนี่ยทุกคนเราเป็นอะไรไม่รู้อะ มันเป็นอะไรไม่รู้นั่งท่าไหนก็ไม่ถนัดอ่ะ น้ำแข็ง น้ำแข็งขาดง่ายมาก แต่ดูหน้าน้อง เราทำไม่เหมือนใน อะไรนะเราทำไม่เหมือนใน TikTok อะ ใน TikTok เขาบีบแล้วมันจะขึ้นมาของเรามันไม่ขึ้นมามันค้างอยู่แบบเนี้ย ใครที่ทำสกุชชี่น้ำแข็งเก่งอะก็ สอนเราหน่อยนะ เราทำไม่เป็นอะเนี่ยเราทำลูกใหญ่แล้วนะ โอ๊ย โทษทีค่ะเมื่อกี้ น้ำแข็งตกและโทรศัพท์ก็ตกทางอุตส่าห์นั่งท่านี้ถนัดอะ โอ๊ย อิว อย่างที่สามน้ำแอปเปิ้ล เรา ไม่มีอ่ะ เราไม่มีอ่ะทุกคนเราขอเอาเป็นนมแทนนะ <coughs> เราไม่มีเราเอาเป็นนมแทน อย่างสุดท้ายชานมไข่มุก แล้วขอไปชานมไข่มุกแบบถุงนะคะเราก็มี เราจะเอาไปชานมไข่มุกกล้วย แป๊บนึงนะทุกคนหลอดทำไมมันเบี้ยว เมื่อคืนมันเกิดเหตุการณ์อะไรก็ไม่รู้ขึ้นนะ เราเป็นแผล เลือดออกเต็มเลย แล้วเราก็ร้องไห้แง่งูแง่งู บายบาย